ทำได้ใช่ไหม
รอดได้ด้วยนะครับ
ขออนุญาตค่ะ
เอาออกก่อน เอาสตางค์มาเพ่สตางค์มาเพ่
เอาเงินเอาเงิน
ยืม2 บาทยืม200ยืม200กูว่าแล้วมันได้ที่หนึ่งกับมันจกกับหลำตะกี้นะเอง
นะฮะ เดี๋ยว
แกะเปิดโซดา
นี่ จองแล้ว
มาเป็นหยังกูมาก่อน ขอป้าก่อนถ้าป้าเอาแล้วป้าฟัง เดี๋ยวป้าจะไปวาดอยู่
แต่ก่อนที่เราจะไปป้อนโซดากันนะครับเราจะมาพูดถึง
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ฮะ
การตัดสิน Mr. Six Pack on the Beach เดี๋ยวหลายๆคนจะรู้สึกขัดข้องใจว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า
การตัดสินเกิดจากอะไร
อ่ะ
นะครับวันนี้นะครับ
รู้ไหมทำยังไง
เกณฑ์การเดี๋ยวก่อน
ทำไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวไม่เดี๋ยวน้องต้องบอกอธิบายก่อนน้องอ๋อทำเป็นใช่ไหมคะแป๊บหนึ่ง
ตีกันได้เฮ้ยกูตัวบักเอวอีก ลูกกันเต้นลูกกันน่ะ
เกณฑ์การตัดสินนะครับ โอ้ เพื่อจะอู้เกณฑ์การตัดสินอยู
ละ มันเหลือหน่อยเหลือหน่อยเหลือหน่อยไปบอกว่าถอกใส่นี่ถอกใส่ถอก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 กะเอาหมูพี่นะโอ้
่ เกณฑ์การตัดสินนะครับสำหรับ Mr. Six Pack on the Beach นะครับ
ยังมีอีกเยอะ
เดี๋ยวมีคะแนน Six Pack นะครับ
ค่ะ
50 คะแนน
ค่ะ
ได้ไปแล้ว
คะแนน ความคมชัด
โอ้
25 คะแนนเดี๋ยวคะแนนบุคลิกหน้าตานะครับหน้าตา
ค่ะ
10 คะแนนและบุคลิกทั้งหมดนะครับ15 คะแนนรวมทั้งหมด 100 คะแนนนะครับและผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศได้ไปทั้งหมด 92 คะแนนโอ้วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
น้องหมายเลข 13 ด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันขอบคุณนะคะที่มอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้
ับ
ใช่ขอบคุณมากเลยนะ
กับ ค่ะ
ครับ
คะ
แต่ถ้านักแบบนี้ก็แก้ป่วยคุยเตียว <laughs> ก็จะเพิ่มเงินเนี่ย200กันรางวัลอีก
<laughs> มึงเศร้า200กูเพิ่มเป็น200เอา
เอาอีกมา
เอาอะไร
กูอู้เต้นเนี่ยแต่อีกถ้าป่วยคุย
นะครับวันนี้นะฮะ
อ่า
จบไปแล้วนะครับสำหรับการประกวด Mr. Six Pack on the Beach ตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบทั้งหมด 8 ท่านด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน
ขอเปิดเพลงหนึ่งรอบให้น้องๆเขาเดินอีกหนึ่งรอบก่อนกลับดีกว่านะคะ
โอเคครับ
เดินช้าๆนะลูก
ช้าๆเอาขอเพลงค่ะ
ชมเอ่ยชมงาม
ด้านหน้าเลยค่ะ
ช้าๆลูกช้าๆอย่าเพิ่งออกลูกอย่าเพิ่งออก เอามาถ่ายรูปมาถ่ายนะ